สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับวันนี้สพาโชคกับสิพาพี่พาน้องไปกราบนมัสการปู่ธุดงค์ 037 ครับ หรือปู่ธุดงค์ปลดหนี้แหละครับ เขาอีกแล้วครับ พี่น้องเด็กปู่ธุดงค์ 037 ครับ เข้าเต็มเต็มๆครับเก้าสองลางครับ ปูเน้นลางให้พร้อมครับ เอาจังใดก็ตามสพาโชคมาเด้อครับ เด้อเดี๋ยวสิพาไปฟังน้ำกันไปเบิ่งน้ำกันว่า งวดนี้ต่องวดปูสิว่างแนวทางตัวใดพี่น้องก็ตามสพระโชคมาครับ
อืม
กราบนมัสการปู
กราบนมัสการจ้า
อ่าอ่าเอาจะเล่นจะเล่น
เมื่อนี้ก็เป็นต่องวดเนาะปูเนาะ
อืมก็งวด
เด็กปูออกมางวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างบ่ปูหรือจังใด
เราตั้งบนตั้งล่าง
แต่ว่าออกคลิปไปนี่
ไหน
ล่างนี่เก้าสองปูเน้นให้เลยเนาะปูเนาะ
เออเก้าสอง
เก้าสอง
เน้นล่างตรงๆเลยดิ
เน้นล่างตรงๆเลย
อืม
เอาตัวอย่างมาเบิงเนี่ยที่เราเขียนไว้
เอา น่าหน่อยมา
ใส่เลข
เปิดเบิ่งดู
เพราะว่าเลข
ปู
เอาเปิดหา
มันได้เก้าสี่เก้าห้าเด้อ
ผู้ศูนย์สามเจ็ด
ตัวอย่างมาให้
เลขเลขงวดนี้มันได้สามมันได้เจ็ดสามสี่
นี่ดี ผู้ธุดงค์ปลดหนี้
เจ็ดเจ็ด
อันนี้ยัง
เจ็ดสามสี่แล้วมัน
ไม่คือเขียนไว้ไล่ต่อไป
เลขนั้นได้สี่หนึ่ง
ประหยัดอันนี้ บ่เห็นที่หวานสิย่ามเฮาสิเอา อันนี้มันนั่น
ได้สี่หนึ่งเขียนเอาไปเอามันลด
มุน
ค่ะ
นี่นี่
มามาเบิง
เออ
สถิติเก่า
เออ นั่นอืม
อืม อืมล่างตรงๆ
ครับนี่แหละ
เราบอกกลับเลยนั่น
ค่ะ
ออกคลิปวันที่แปดตัวนี้
ละบ่เราบ่กลับเลยดิ
อ่า อันนี้วันที่แปดมันบ่
อืมออกคลิปวันที่แปด
เอออันเก้าสี่เก้าสองแค่นั้นมันก็ถือ
อ๋ออันนี้สถิติงวดที่ผ่านมาเนาะปูเนาะ
เออวันนี้คันท้ายคู่นี่เป็นถึงว่าเก้าแปดเก้าหกแล้วมันเลขชนะเก้าสี่เนี่ยมันมีเก้าหาเห็นบ่
อ๋อแมนปูได้เว้าให้ฟังอยู่
เก้าหาเก้าสี่แค่นี้ละบัดนี้อันชื่อว่าอันบัดนี้งวดที่ผ่านออกมาแล้ว มันถือเก้าสองเก้าหามันก็ถืออยู่แต่ว่ามันต้องเลขมันออกออกตัวกลับไปเสียแต่ว่าอันนี้เก้าสองค่อยออกตรงๆนอกก็นี่เลข อันนี้มันเป็นเลขประจำวันของมันแปดสามบ่แปดสามกับแปดศูนย์
อ๋อ ที่ปูบอกว่า
แปดแปดสามส่วนมากขันมันมามันมาข้างบนแปดศูนย์ขันมามาข้างล่างมันบ่บัดนี้อันเลขเลขมันจะออกอยู่กับนี่เก้าซีนบ่เก้าซีนี่หมายถึงว่าทายคู่ทายคู่นี่เท่ากับว่าเก้าสองเก้าแปดเก้าหกเท่านั้น บัดนี้อันมันเลยออกเลยออกเก้าสองเอาบัดนี้เอาบัดนี้งวดต่อไปงวดต่อ
ครับงวดงวด
งวดสิมา
งวดสีมา
งวดสิมาวันที่หนึ่ง
ครับ ให้ปูอธิบายฟังงวดสีมาครับ
อืม
แต่เลขที่ปูบอกมาบางหนึ่งเห็นให้เราเบิ่งเราสิได้อธิบาย ปูให้ปูอธิบายก่อนว่าท่าน
อืม
ครับ
สว่าเลขวันที่หนึ่งนี่เนาะวันที่หนึ่งวันอังคารนี่ มันเจ็ดสามสี่เนาะเลขเจ็ดสามสี่เจ็ดเจ็ดสามสี่น่ะมันได้วันนี้มันได้สี่หนึ่งได้ได้ได้สี่หนึ่งสี่ศูนย์แค่นี้เลขล่างนี่
ค่ะ
มันมีสามคู่มีหกหก
โอ้นี่นี่นี่ปู อันนี้ อันนั้นแล้ว เอานี่ไป
โอ้เนี่ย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 เอาผู้อธิบายตัวนี้
อันนี้แยกแล้ว
ครับ ถูกต้องแล้วนะ
อ่ายับขึ้นไป
นี่ออกกันเรียกว่าเลขกันเลขนี่เนาะ
อ่าตั้ง
เลขวันที่หนึ่งวันอังคาร
ตั้งไว้
วันที่หนึ่งวันอังคารเลขเลขนี้เลขประจำวันของมัน
ค่ะ
มันจิถือทุกงวด มันจิ
ของไผของเจ้าวัน
มันจิถือทุกงวดเจ็ดสาม
แม่นตั้งไว้พุ่น
นะ
สี่เนี่ยว่า
บ่รถบ่รถ
ค่ะ
บัดนี้สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่หกเลขลางมีสามคู่บัดนี้เลขกัน เอ้า เลขเจ็ดสามสองตัวว่ามีข้างบน
โอ้เกตสามมาท่านเขียนปู
ข้างบน
บนแม่นบ่เกต
เลขบนนี่เจ็ดสามตัวเดียว
อ๋อบนเกตสาม
เอาเอามาเขียนก้อนก็ได้ปู
เอาให้ปูเขียนให้จ้ะ
อ๋อเอาเป็นหยังดอก
เอาน้ำโมก็ได้ดอก
อืมเอาวางเลยตามมาตัว
เอา
ตามมาเลย
ปูอธิบายแล้วเด้
เจ็ดสามสี่นี่มันเป็นเป็นเลขกำลังวันหมอปู
เอาไป
เลขวันมันเลยบ่แม่นเลข
เลขวัน
เลขวันเลย
เลข
โอ้
เลขกำลัง
ลักบ่
เลขวัน
วันวัน
แม่นเลข
อังคาร
อังคารเนี่ยมันวันแปดวันแปดวันอังคารกำลังวัน
ลักแม่นบ่ปู
อ๋อครับ
กำลังวัน
เลขวันเลขลักบ่
อืม
เลขวัน
ปู
เลขหลัก
เลขมันได้ยังซี่นี่ได้ซี่หนึ่งตัวเดียวนี่จุ่มนี่ตัวขยายลงซื่อๆนี่
ขยายลงมา
สี่หนึ่งสี่ศูนย์หาเทียมมันขึ้นมันลง
เลขได้สี่หนึ่งตัวเดียว
อืม
อืม
เลขล่างได้สี่หนึ่งตัวเดียว
ค่ะ เม็ดเดียวเลยตัวนี้
ทุ่มนี้ทุ่มนี้มันแตกล่างนี่สามคู่นี่
โอ้จริง ๆแล้วนี่เลขปูมันมีล่างนี่ก็มีเม็ดเดียวบนก็มีเม็ดเดียว
มีแต่
อ่า
มีแต่สี่หนึ่ง
อืม
ล่างนี่ก็มีแต่ซีหนึ่งแต่ว่าปูขยายออกไปซื่อ
อัน ขีดเส้นใต้สีแดงได้ปะคะสี่หนึ่งกับเจ็ดสามนี่
อืม นี่ก็ตัว
ปูกันกันไว้แมันบ่จ้าสี่ศูนย์น่ะ หามันลดแต้มหนึ่ง
แรกๆก็มันบริกันแล้วเลขมันลดออกคุณ
อืม
มันบริกันออก
ๆเราเรา ปูเราสิมีหลักเกณฑ์ว่าถ้ามันมามาซีหนึ่งสิมันสิลดลงไปก็คือซีศูนย์
อืม
อืม
อันนี้คือหลักเกณฑ์ของปูเรา แต่ว่าเลขวันอังคารนี่ส่วนมากมันก็สิมีเบิ้ลนั่นบ่ปู
ค่ะ
อืมกันเบิ้ลกันเบิ้ลลง
คันเบิ้ลมันสิมาจังซี่เราว่ามาหกหก
มาหกหก
อืม
เราว่า
เป็นได้เท่านี้แมันบอกค่ะ
เป็นได้เท่านี้
ก็นี่แหละ
อืม
จริง ๆแล้วตัวเลขของปูนี่
เอาขีดเส้นใต้ เอาขีดเส้นใต้นะ
มันสิมีแค่
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
กับเจ็ดสามเท่านี้
กับเจ็ดสามเท่านั้น
อืม กับขีดเส้นใต้เกตสามเม็ดเดียว บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวก็ว่าได้
ครับ
อืม
หายาก
แม่นบัดนี้อันปูให้หลักร้อยมาเลขสามตัว
ที่เป็นหลักร้อยหมด
ค่ะสี่เป็นหลักร้อยก็สี่เกตสามท่อนี่เป็นได้ท่อนี้
การเอาซื้อการเอาซื้อยานมันขึ้นบนเนาะก็ซื้อสี่สี่หนึ่งไปสิแล้ว
อืมอืม
โอ้ทาย่านมันขึ้นบนที่ผู้เอาหลักลอยมาใส่
เออ สี่สี่หนึ่งสี่สี่ศูนย์เป็นสิแล้ว
ครับ
แต่ว่าจนมากมันจะออกจะตามของมันนี่อะไรนี่
โทษโทษตามกล้องกัน
ส่วนมาก ปูสิส่วนมากปูก็สิมีขึ้นมีลงอยู่เดีเนาะปูบางคลิปต่อไปหาลังเทียเนาะ
บางเทีย บางเทียมันเกิดมันลง
หาลังเทียปูก็ไปนิมิตมันบ่ปู
อืมแล้วเอาวางหันมันนี่เม็ดว่าคักได้ว่าสองแปดสองเก้าเนาะมันหลวงมันบ่เห็นคักเนาะ
โอ้ครับ
แต่งวดนี้งวดนี้มันเห็นคักได้งวดนี้
งวดนี้เห็นคักเลยมันบ่ปู
งวดงวดนี้มันเห็นนี่สี่หนึ่งบ่
ครับ
พอนั่งอยู่นี่ก็ว่าป้ายเล็กป้ายป้ายสนามหลวงมันจะเห็นป้ายสนามหลวงบ่วันที่หนึ่งวันที่สิบสี่ตุลาสิบหกตุลาจะเห็นบ่
ครับครับครับ
นั่นแหละ
อืม
แต่มันเป็นลักษณะคือมันถึกเลย
ปูเป็นเลข เป็นเลขนิมิตแม่นบ่จ้ะ
เลขนี่ว่านิมิตกับแมนแต่ว่าคล้ายๆว่าเลขนี่เฮ็ดออกมาแล้วมันได้จังซี่บัดนี้มัน
อ๋อ
มันนางเบิ่งแล้ว
เลขสมาธิ นั่ง
อืม
อืมมันก็เลยเป็นจังซี่แล้วก็เลยว่า
สมาธิ
มันสิได้ตัวนี้ที่อาจารย์ก็เลยเขียนออกมาว่าได้ตัวนี้ที่สิได้สี่หนึ่งตัว
ปูนางสมาธิไปคล้ายๆเห็นสี่หนึ่ง
ค่ะ
บ่เมื่อคืนนี่ฝันต่องวดฝันแบบเดียวฝันแบบเดียวคืออัน คือยายนั่นยายอันยายยังก่อยฟันยายเราถึกเลขอยู่วันนี้ก่อยบอกเลขเราที่นะ
เจ๊จินดา
ยายจันละเจ๊จินดา
ยายยินนะ
อืม
ฟันแบบเดียวกัน
ค่ะ
อืม มันมีหาทีหนึ่งหกทีหนึ่งขันเป็นลักษณะนั้น
อืม
ฟันแบบเดียวกันก็เล่าฟันตองวด
กันต่องวด
แต่ว่าเลขใดยังสินบางหัน
สี่เดียวสี่หนึ่งตัวเดียว
บางหันบางหันเลขข่อยมันได้สองเก้าห้าเด้
ได้สองเก้าหา
เด็ก อืม
แม่นเรียกเราได้สองเก้าหานั่นล่ะ
เข้าบนล่างเลยตัดเล่นเนาะ
ตัด ตัดเลนมันก็เข้าบนล่างเลย
อืมวันนี้ซื้อฝากแค่หน่อยซื้อได้
นี่เด้
อืม
ทำตาซื้อฝากก็ซื้อได้
เนี่ย
สายสายสถิติ
นี่เบิ่งสถิติเด้อ
ของแม่น้อยค่อยเขียนชัดเจน
นี่
อืม
สถิติ เดี๋ยวกันเด้อ
อืม
นี่สถิตินี่
เอาส
เห็นบ่นี่
นั่นชัดเจนนี่ลีเอ
นี่เห็นมาชัดเจนเด้อเพิ่นว่าเก้าสี่มันลงท้ายกูมันอาจสิได้เก้าสองนำ
อ อืม เอาให้เบิงอันสถิติงวด
อืม
วันที่สิบเจ็ดสิบผ่านมาเนาะ
งวด งวดวันที่สิบเจ็ดอ่าเบิง
ครับ
เอาเบิงใส่กัน
อันนี้คืออันปูไฮรอบแรกเลยนี่ สถิตินี่ปูไฮรอบแรก เลขรอบแรกปูนี่มันจะเข้าทุกงวดเท่าที่ตามมาเนี่ย มันเข้าทุกงวดเลย งวดก่อนเนี่ยมันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
งวดนี่ไตรมาสแรกที่เราปล่อยนี่ ก็คือเขาเก้าสองแล้ววันนี้เรามาปล่อยอีกกลางๆว่าได้เฮ็ดคลิปแม่นบ่หาเก้าน่ะ
ครับบ่ได้เฮ็ดคลิปหาเก่าครับ
จ้า
อ่า
เพราะว่ายากหลายเลยบ่ได้เฮ็ด
ค่ะ
เราก็บอกอยู่
อืม
เราก็บอกแต่ว่าบอกให้ซื้อให้ซื้อ แต่ทุกคนก็ยากน้ำแลนข้างนอก
ค่ะ อืม
ก็เลยบ่ได้ทายทำ
แม่นนะคะ
นำเสนอพี่น้อง FC ออกไปเนาะ
ค่ะ
ครับ
เข้าคาเดียวก็ถือว่า
ก็ถือว่าเลข
ก็สุดยอดแล้ว
เลข
เขาเข้า
เพราะว่า
สุดยอด
ตรงเลยเพิ่นเน้นลางพร้อมเด้
เพราะเราเน้นเน้นให้เลยล่างอย่างเดียวคือกัน
เน้นให้เลยนี่เห็นบ่นี่
บ่ได้กลับพร้อม
เขียนไว้ชัดเจนเลยค่ะ
แม่นจ้ะ
อ่า
นี่
เนาะนี่เอาเนาะเอา
ค่ะ
เห็นกันแล้วเนาะเอาเลขตัว
จ้ะอ่ะ
ครับ
สุดใหม่มาให้พี่น้องเฮาเบิ่งบัดนี้
ครับ
มา
นี่
ก็สมชื่อละที่ปูปลดหนี้ครับ
ใกล้ๆอีก ค่ะผู้กดมีเนาะค่ะ
อ่ะ โอ้โอ้โอ้โงย
ห่วยโอ้ยกล้องข่อยดิ้นขนาดเลย
ดูแลกล้องเจ้าของเด้อ
อ่า
มื้อนี้
บ่แม่นมันดินหรอกมันหาว
นี่เด้อค่ะ
อื้อหือ
อันอันนี้สิบอกให้
มันเลขมันสิถูกเนาะปู
FC แต่ละช่องสังเกตเด้อค่ะ เลขปูปลดหนี้ปู่ธุดงค์ปลดหนี้รอบแรกนี่เพิ่นปล่อยนี่ความแม่นยำมันมี ให้จดไว้ทำการบ้านไว้ ไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไปก่อนจักใบสองใบ
แม่น
เนี่ย
ยายยายน้อยเขียนให้เรื่อง
แต่ว่าชัดงวดนี้ชัดกว่าทุกงวดเลย
งวดนี้นี่
เบิดนี่
น้อยๆ เน้นๆ เลย
งวดนี้ปูเน้นย้ำคักแน่เลยเนาะงวดนี้
ค่ะ
ครับสี่หนึ่งโคโล
สี่หนึ่งล่าง
บนเจ็ดสามเท่านี้
บนเจ็ดสาม
บนมีเม็ดเดียวหางเดียว
เม็ดเดียวเม็ดเดียวหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้อง
อ่า ฝากหาไว้เด้อ
มันสิหาบ่ได้ดิ
ค่ะลอตเตอรี่ออกมืออื่นนี่แหละ
จองไว้เลยเนาะ
แมนจองไว้เลย โทรไปจองไว้เด้อน้ำเจกินดานั่น
ร่วมจ้า
อืมให้ไปเล่นอ่าปีใหม่แล้ว
ให้ได้ปลด หนี้ปลดทุกข์ให้ได้ใส่ได้สอยเนาะจ้าปู
อืม
ค่ะปู
ค่ะ
อืมเอหิมะมะผู้คนไหลมาเข้าของไหลมาเงินทองไหลมานัชชาลีติ
อวยพรอัน FC นะจ๊ะ
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
นมัสการจ้า
กราบนมัสการเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณแนวทางตัวเลข
เทียมันมีโศกมีใจมีอย่าง
ปลดหนี้เด้อเจ้าค่ะ ค่ะ